ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กพารวย ช่องเก่าช่องเดิมนี้เหมือนเดิมเนาะค่ะ ช่องน้อยๆ ฝากกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเด้อจ้ะ มื้อนี้ฝนตกอีกคือเก่าค่ะ แล้วก็ล็อกกิ๊กก็ได้หยุดเพราะว่าลูกสาวบ่สบายเนาะ พาลูกสาวไปหาหมอ นอกเรื่องแหน่จักหน่อย <laughs> มื้อนี้ล็อกกิ๊กก็สิพา พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของสามเซียนเนาะสามเซียนดัง ในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ล็อกกิ๊กในเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาก็ตามเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบพระคุณทั้งสามเซียนเนาะค่ะ ซองสุวรรณเลขมีที่มาแล้วก็ปู่น้ำโสมเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยมาวางทางช่องล็อกกิ๊กเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ให้แนวทางตัวเลขมาวางแนวทางทางช่องล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นของเซียนซองสุวรรณเนาะค่ะครั้งแรกของรัฐบาลไทยกับเลขมีที่มานะคะครั้งแรกของรัฐบาลไทยวันที่สิบหกกันยายนนี้เนาะค่ะวันจันทร์นี้สิบหกกันยายนรัฐบาลไทยเนาะค่ะ แล้วก็จะมีของปูน้ำโสมเนาะค่ะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาห้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้กันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็น รัฐบาลไทย สูตรเต็มกับสูตรตัดของซองสุวรรณเนาะค่ะ เพิ่นกะให้มาวางแนวทางทางช่องของล็อกกิ๊กเป็นงวดแรกเนาะค่ะสำหรับซองสุวรรณ รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะ ล็อกกิ๊กกะขอแนวทางจากซองสุวรรณมาเป็นงวดแรกเนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะย้ำอีกครั้งหนึ่งบอกอีกครั้งหนึ่งกะมีทั้งตัวเต็มสุดสุดเต็มกะลงไปแล้วเนาะค่ะแล้วก็มื้อนี้ขอสูตรตัดเพิ่นมาคือกันคือเก่า ขอเพิ่นมาแล้วก็ สูตรตัดกะสำหรับคนทุนหน่อยนะคะเพื่ออยากลงทุนบ่หลายหางสำหรับสูตรเต็มเพิ่นก็มีแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะสำหรับซองสุวรรณรัฐบาลไทยถ้า เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามจากช่องมาดามกะ ก็สิรู้อยู่แล้วเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นวางแนวทางมาก่อนหน้านั้นแล้วเลขเข้าเลขปังเพิ่นก็มีหลายงวดอยู่ค่ะ ก็ สำหรับทางช่องล็อกกิ๊กก็ยังบ่ทันได้มีแนวทางเก่าๆของเราเนาะเพราะว่า อันของเพิ่นเนาะ เพราะว่ากิ๊กล็อกกิ๊กบ่ได้ขอมาดามมามีแต่ขอตัวใหม่มาเนาะค่ะขอรัฐบาลไทยขอมาวางทางช่องล็อกกิ๊กนะคะ เบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ สูตรสูตรเต็มล็อกกิ๊กก็สิเว้าไปแล้วเนาะในคลิปนั้นคลิปก่อนหน้านั้นเว้าไปแล้วอ่ะให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเอาค่ะแล้วจะมาเบิ่งสูตรตัดกันเนาะค่ะสูตรตัดสำหรับคนทุนน้อยเนาะค่ะ อยากเน้นๆเจาะๆเพิ่นกะเฮ็ดมาให้เนาะขอเพิ่นมาซองสุวรรณบนล่าง วิ่งเก้า สามตัว สามเก้าศูนย์เพิ่นให้มาหางเดียว สำหรับสูตรตัดเด้อค่ะ สามเก้าศูนย์สองตัว สามหางเนาะค่ะ เก้าศูนย์แล้วก็สามศูนย์แล้วก็สามเก้านะคะ อย่าลืมไปกลับเนาะ <laughs> สำหรับรัฐบาลไทยของซองสุวรรณเนาะค่ะ ค่ะงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ อ่าแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ของซองสุวรรณ รัฐบาลไทยฝากไว้เป็นแนวทางอีกทางหนึ่งสำหรับ รัฐบาลไทยของ ของซองสุวรรณเนาะค่ะแคปหน้าจอเอาค่ะเดี๋ยวเรา ต่อไปไปติดตามของปูน้ำโสมนะคะ คือจังเรากิ๊กเกินไว้ รอบแรกค่ะจะมีสามเซียนเนาะในคลิปเดียวเรากิ๊กกับสีรวบรัดแน่เพราะว่าเวลาเรากิ๊กบ่หลายเนาะ มื้อนี้ก็หยุดงานอีกมื้อนึงอีกแล้วฝนตกเมดมือค่ะมื้อนี้อ่าไปเบิ่งของอ่าปูน้ำโสมกันเลยเนาะค่ะปูน้ำโสมเพิ่นให้มา เพิ่นให้มา งวดนี้เป็นงวดที่สองสำหรับช่องล็อกกิ๊กเนาะค่ะที่ขอเพิ่นมา สำหรับที่ขอเพิ่นมา สูตรเต็มสูตรตัดเพิ่นก็บ่หลายค่ะบ่มีบ่มีสูตรตัดให้เนาะแต่ว่าเพิ่นให้มาน้อยน้อยตัวสำหรับคนทุนหน่อยที่มักเนาะที่บ่อยากอันนี้ บ่ได้บ่ได้หลายหางหลายตัวเนาะค่ะ สำหรับปูน้ำโสม งวดวันที่ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปูน้ำโสม แต่ยังติดตามกับขอบพระคุณปูน้ำโสมนะคะที่ให้แนวทางมาวางอีกคือเก่างวดที่แล้วนั่น อ่ามาดามลองถามมาดามเบิ่งมาดามบอกอยู่ฟังอยู่ว่าเพิ่นให้มาโค้งสุดท้ายว่าซั่น เราคิดก็บ่ได้ขอตัวเลขเพิ่นมาเบิ่งอันซ้ำดอกเพราะว่าบางมื้อนั้นมันเป็นมื้อวุ่นวายเนาะตัวเลขแนวทางมันก็สิ หลายอันนี้แน่ของอันมาดามเพิ่นก็เลย บ่ได้เว้าสู่กันฟัง เพิ่นให้มาโค้งสุดท้ายแบบจ่อๆสิออกแล้วนะคะ เพิ่นให้มาสองหกศูนย์บอก เขาสองสองตัว บนเนาะ สองตัวบนหกศูนย์ศูนย์หกแต่ว่า เอามาวางแนวทางบ่ทันกะ อาจสิเว้าแค่ลมปากพ่อแม่พี่น้องอาจจะ บ่เห็นนำเนาะ มันก็เลยเสียนี่แน่แต่จังไดก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งเหมือนเดิมค่ะ ที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กเนาะนี่ค่ะ เป็นตัวเลข อันนี้งวดที่แล้วที่เพิ่นให้มา อาจสิบ่ได้เข้าบ่ได้ปังเด้อค่ะ อันก็สิเว้าสู่ฟังซื่อๆนั่นล่ะว่าเพิ่นให้โค้งสุดท้ายมาแต่ว่าหากบ่ได้เอามาลงแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นส่งให้มาดามโดยตรงเนาะแล้วล็อกกิ๊กก็ขอจากมาดามมาอีกทีนึง งวดนี้ก็อย่าลืม ติดตาม ของปูน้ำส้มอีก อีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งงวดเนาะค่ะ ค่ะแคปหน้าจอเด้อเพิ่นแยกบนแยกล่างให้ชัดเจนเลยค่ะบ่หลายหาง แยกบนแยกล่างให้กับ เบิ่ง สามตัวมีหกเจ็ดหนึ่ง สองตัวบน หกเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ แล้วก็ตัวล่าง ตัวเน้นตัวจอเพิ่นเน้นล่างเนาะเจ็ดสามสั่น เจ็ดสามเนาะค่ะ ค่ะตรงไหนกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ปูน้ำโสม ที่ ที่อนุญาตให้มาลงทางช่องล็อกกิ้งเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง เลขทุกตัวเนาะคะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เลขนี้เขาไม่หลุด จังใดล็อกกิ๊กกะกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะถ้ามันบ่เข้าบ่ปังบ่อันนี้กะกราบขอบ ขอโทษขออภัยแล้วก็กราบขอบพระคุณที่ยังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องล็อกกิ๊กแน่ แล้วก็ มาจากทางช่องมาดามแน่เนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะค่ะแนวทางต่อไปค่ะ เป็นของเลขมีที่มาเนาะอาจจะ รวบรัดอีกคือคือว่าล่ะค่ะสามเซียนในคลิปเดียวเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มา ว่าสิเข้าสิปังหรือว่าสิ หลุดสิยังบ่ ขอกราบ ขอบพระคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เข้ามาคือเก่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของเลขมีที่มาติดตามทั้งลาวทั้งไทยเนาะค่ะ สูตรเต็มล็อกกิ๊กก็เคยลงไปแล้วแต่ว่าก็จะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่าเนาะ เอาไว้เทียบกันเนาะ เทียบกัน สูตรตัดก็เอาไว้เป็นสำหรับคนทุนน้อยบ่อยากได้หลายหาง อ่าแคปหน้าจอเด้อค่ะ มักมักตัวใดตัวนี้ตัวจอคือเพิ่นบ่ สลับปรับเปลี่ยนเอาเนาะค่ะ แนวทางดวงไผดวงมัน โชคหมาน ให้ถือให้ปังกันทุกคนเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของเลขมีที่มาเนาะค่ะเพิ่นก็ให้มาแล้วสูตรตัดสำหรับคนทุนน้อย เรากิ๊กสิอ่านตัวเลขให้ฟังเนาะบนล่างวิ่งสองนะคะ วิ่งสอง สามตัวเก้าสองศูนย์ สองตัวสามหางเนาะค่ะเพิ่นใหายมา จุดตัดสองศูนย์สองเก้า แล้วก็เจ็ดสี่เนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองศูนย์กับเจ็ดสี่ วิ่งสองมาสันงวดนี่ จังใดกะกราบขอบพระคุณเลขนี้ที่มาค่ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยก็เป็นงวดแรก อีกคือกันเนาะค่ะ ที่ขอแนวทางเพิ่นมาวาง ทางช่องล็อกกิก ก็ขอให้เลขเข้าปังๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ วันจันทร์ที่สิบหกนี้ มาลุ้นรัฐบาลไทยกันค่ะ ฝาก สามเซียนนี้ไว้เนาะค่ะ อ่า เลขมีที่มา ซองสุวรรณแล้วก็ปูน้ำโสมเนาะค่ะ เอาไว้เป็นแนวทางไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สำหรับแต่ละเซียนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะช่วงนี้ฝนตก มื้อนี้นะที่ตกมัดมือแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ